เป็นหนึ่งคนนะครับที่ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นครับสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวลาล่าอาร์สยามหรือว่าขวัญนภา เรืองศรีก่อนหน้านี้ก็เคยถูกบูลลี่อย่างหนักเรื่องของหน้าตารูปร่างโดนด่าว่าเหมือนคางคกเลยหลังจากนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นให้หันมาดูแลตัวเองจนตอนนี้เป็นสาวไซส์ S ไปแล้วหรือว่าอาจจะเพราะมีหนุ่มข้างข้างกายนั้นนะครับให้กำลังใจกันแน่แต่งานนี้ก็ทำเอาสาวอวบหลายคนเนี่ยสนใจเรื่องของการลดน้ำหนักจนเข้ามาถามกันแบบยกใหญ่เลยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความจาก ไดเรค ไอ จี ส่วนตัวว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทักมาโดยมีข้อความประมาณว่าทำไมหยิ่งจังอยากถามเรื่องลดน้ำหนักแต่หยิ่งจังดาราทำไมหยิ่งซึ่งเจ้าตัวได้มีการโพสต์และออกมาอธิบายให้ฟังว่าเข้าใจว่าทุกคนนั้นอยากผอมนะคะแต่ลาล่าไม่ได้หยิ่งนะแต่กำลังอธิบายให้ทุกคนได้ฟังของจุดเริ่มต้นว่าต้องทำยังไงบ้างสร้างแรงบันดาลใจแบบไหนต้องตั้งเป้าตั้งใจไม่อย่างนั้นก็กลับมาอ้วนอยู่ดีเจ้าตัวยังบอกอีกว่าการที่ไม่ตอบไม่ใช่หยิ่งแต่การที่คุณผอมไม่ได้อยู่ที่ตัวลาล่าอยู่ที่ตัวคุณอยากให้ใจเย็นๆยังไงจะมาบอกทุกๆคนแน่นอน